สวัสดีครับเกม Artto นะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในตอนที่ 51 นะครับตอนนี้พี่ก็จะมารีวิวสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่น 27 ให้ดูนะครับว่ามีของอะไรบ้างนะซึ่งสิทธิ์ขั้นสูงเนี่ยจะมีของให้ใช้กันตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมนะครับแต่ว่าเอามาให้ดูก่อนนะเป็น Exclusive นะครับ ต้องบอกก่อนว่าอาจจะต้องขอดูโพยนะครับเนื่องจากว่าของในสิทธิ์ขั้นสูงเนี่ยมันเยอะมากๆนะครับแล้วก็ กดให้ดูแบบ list ในเกมไม่ได้นะก็ต้องจดมาเพราะของมันยังไม่เข้านั่นเองนะครับมาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันก่อนดีกว่านะชิ้นแรกเนี่ยจะเป็นหมวกอันนี้นะครับหมวกที่มีชื่อว่าหน้ากากเรียวรินะครับอยู่ในส่วนหน้านะครับ หน้ากากตัวนี้นะจะได้จากการสั่งซื้อล่วงหน้าสิทธิ์ขั้นสูงนะครับซึ่งจะเปิดให้สั่งซื้อล่วงหน้าเนี่ย3วันราคา 1,000 เพชรนะครับจะได้ของเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็ได้หน้ากากอันนี้แถมไปด้วยนะครับ หลังจากนั้นอาจจะมีการนำมาจำหน่ายนะครับ 1,000 เพชรภายในเดือนสิงหาคมแต่ว่าเมื่อหมดเดือนสิงหาคมไปแล้วนะครับ ตัวหน้ากากเรียวริเนี่ยก็จะไม่สามารถหาได้จากที่ไหนอีกแล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนที่เอามาขายในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ 1,000 เพชรได้แต่หน้ากากนะแต่ว่าถ้าเกิดเราสั่งซื้อล่วงหน้าเนี่ยตั้งแต่วันที่ 29 30 31 กรกฎาคมเนี่ยเราจะได้ทั้งหน้ากากนะครับได้สิทธิ์ขั้นสูงก็ได้ขั้นอีก50ขั้นด้วยนะครับก็คุ้มกว่าเยอะเลยนะ ต่อมาเป็นของสายฟรีนะครับของสายฟรีชิ้นแรกเนี่ยเป็น ภาพโปรไฟล์หมึกหมึกหืมอร่อยนะครับอันนี้ก็แจกฟรีนะครับอยู่ใน free pass ซีซั่น27นะครับ แล้วก็ยังมีภาพพื้นหลังหมึกหมึกด้วยนะครับอันนี้ก็แจกฟรีเหมือนกันในซีซั่นที่27นี้นะครับ นอกจากนั้นแล้วก็จะมีเสื้อตัวนี้ที่จะแจกฟรีนะครับชื่อว่าเสื้อซูชิทีเชิ้ตนะครับเป็นลายมังกร นะครับ ตำนานเส้นทางซูชินะครับอันนี้ก็แจกฟรี ผู้ชายก็มีเสื้อแจกฟรีเหมือนกันนะครับชื่อเสื้อว่า Salmon Slayer นะผู้สังหารแซลมอนนะครับตัวนี้ก็แจกฟรีเหมือนกันนะครับอีกอันหนึ่งที่จะแจกฟรีสำหรับสายฟรีก็คือกระเป๋านั่นเองนะครับกระเป๋าอันนี้ก็เป็นกระเป๋าที่เลเวล1เป็นลายปลานะเลเวล2ก็เป็นลายหน้ากากจิ้งจอกพร้อมซูชิแล้วก็เลเวล3เป็นลายแมวกวักนะครับอันนี้ก็รับได้ฟรีเหมือนกันนอกจากนี้ก็ยังมีAwakening Shard นะครับหรือว่าหินที่เอาไว้ปลุกพลังนะครับอีก1ก้อนนะสำหรับสายฟรี ส่วนสายเติมจะมีอะไรบ้างนะครับเรามาเริ่มกันที่รูปก่อนดีกว่ารูปของสายเติมจะมี2อันนะครับอันแรกก็คือรูปปลาปักเป้าอันนี้นี่เองนะครับส่วนอีกอันนึงจะเป็นรูปยักษ์นะครับเท่มากๆเลยทีเดียว พื้นหลังของสายเติมก็จะมี2อันนะจะมีพื้นหลังปลาปักเป้านะครับอันนี้แล้วก็จะมีพื้นหลังอันนี้ที่เป็นแบบ ธีมของยักษ์อันเมื่อกี้นะครับ สำหรับคอลเลกชันของสายเติมนะครับก็มีของเยอะมากๆนะเรามาเริ่มที่อะไรกันก่อนดีกระเป๋าสะพายก่อนดีกว่านะจะเป็นกระเป๋าอันนี้นะกระเป๋าพานซูชินะครับเลเวล1เนี่ยจะเป็นไข่ปลาแซลมอนนะครับอิคุระเลเวล2จะเป็นปลาที่โดนแล่อยู่นะครับส่วนเลเวล3ก็จะเป็น เขาเรียกว่าเรือซาชิมินะครับ น่ากินมากนะ กล่องดวงใจนะครับก็จะเป็น เรือโอมาคาเสะแห่งความตายนะครับอันนี้เป็นกล่องดวงใจ ในซีซั่นนี้นะครับ มี skin รถให้ด้วยนะครับ skin รถเท่มากๆเลยเป็น skin รถสปอร์ตอันนี้นะครับ sport car โอนิเดวิลนะครับเป็นลายยักษ์นั่นเองนะครับ นี่ นะครับ airboard ก็มีนะครับเป็น airboard ซูชินะครับเป็นปลาที่โดนแล่ไปแล้วนะครับเอฟเฟกต์เนี่ยจะเหมือนแบบมีซูชิบินลอยตามอยู่ด้านหลังด้วยนะครับน่ารักมากๆนะนี้ นอกจากนี้ยังมี skin อาวุธด้วยนะครับเริ่มจากอะไรก่อนดีเริ่มจาก skin ปืนพกก่อนละกันนะจะมี skin ปืน 1M1873 นะครับ นี่อันนี้นะครับสีม่วง แล้วก็จะมี skin คาตานะที่หลายๆคนถามหากันมานะครับจะเป็นคาตานะลายน้ำสีฟ้านะครับอันนี้ แต่ต้องบอกว่าคาตานะอันนี้ไม่สามารถถือในล็อบบี้ได้นะครับบอกไว้แล้วนะเดี๋ยวมีคนมาถามอีกว่าทำไมคาตานะถือในล็อบบี้ไม่ได้นะ เพราะว่าอันนี้ถือไม่ได้นะไม่ใช่ว่าคาตานะทุกอันจะถือได้นะครับ อีกอันที่เด็ดไม่แพ้กันเลยในซีซั่นนี้ก็คือนี่ระเบิดปลาปักเป้านะบอกเลยว่าน่ารักมากๆยิ่งเอฟเฟกต์ตอนโยนไปยิ่งน่ารักนะมันจะเป็นแบบปลาระเบิดนะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์นี่บึ้มนะครับเห็นปะเป็นปลาตัวใหญ่นะครับ อันนี้ก็อยู่ในซีซั่นนี้เหมือนกันนะครับ มาที่ชุดกันบ้างดีกว่านะชุดแรกก็จะเป็นตัวนี้เป็นเสื้อสุกี้ยากินะครับอันนี้ก็เป็นของสายเติมนะตัวที่1มาดูที่ชุดกันบ้างดีกว่านะชุดแรกก็เป็นชุดของผู้หญิงก่อนละกันนะครับชุดนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์ปลาสีดำแดงบินวนอยู่รอบตัวนะครับซึ่งจะประกอบไปด้วย4ชิ้นนะครับมีเสื้อมีกางเกงหรือกระโปรงเนี่ยกระโปรงมั้งนะครับมีเกียร์แล้วก็มีหมวกพร้อมทรงผมนะครับ อันนี้ให้หมุนดูหมวกนะครับนี่หมวก ต่อมาก็เป็นเสื้อแล้วก็กางเกงแล้วก็รองเท้านะดูพร้อมกันไปเลยนะครับนี่ ธีมก็จะเป็นแม่ครัวที่เป็นยักษ์นะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยน เสื้อก่อนแล้วกันจะได้เห็นตัวกระโปรงชัดๆนะครับนี่นะครับ กระโปรงจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค ต่อมามาที่ชุดผู้ชายกันบ้างนะต้องบอกว่าเป็นชุดที่พี่ชอบที่สุดคือเป็นของที่พี่ชอบที่สุดในแบบซีซั่นนี้เลยนะครับก็คือตัว ชุดผู้ชายนั่นเองนะครับชุดผู้ชายจะประกอบไปด้วย4ชิ้นนะครับจะมีเสื้อมีกางเกงมีเกียร์แล้วก็มีทรงผมนะส่วนที่พี่ชอบ2ส่วนก็คือเสื้อกับรองเท้านะครับ อันนี้เป็นทรงผมนะเดี๋ยวหมุนให้ดูก่อน1รอบมีเอฟเฟกต์เดียวกันนะป้าสีดำแดงนะครับ ส่วนอันนี้ชุดทั้งชุดนะขอหมุน2รอบแล้วกันนะครับ นี่ ชุดที่เห็นว่าข้างหน้ามีรอยสักสวยแล้วนะด้านหลังนี่มีรอยสักยักษ์นะสวยกว่านี่เป็นไงซูมให้ดูนะครับนอกจากนั้นตรงแขนเนี่ยก็จะมีแบบ เป็นปลอกแขนลายยักษ์นะสองข้างเลยเท่มากๆเลยทีเดียวนะครับ ส่วนรองเท้านะครับก็เป็นรองเท้าที่เป็นเกียร์แล้วก็มีเขาออกมานะเป็นแบบเขายักษ์ โอ้ว่าจะปิดคลิปเลยแต่ว่าน้องๆน่าจะเห็นอันนี้นะเป็นของที่เข้ามาใหม่นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับพวก face paint นะครับหรือว่ามีการที่แบบเราไประบายหน้าเราเองนะหรือว่าจะเป็นรอยสักหรือว่าจะเป็นแผลเป็นก็ได้นะอันนี้ก็จะมีการอัปเดตในอนาคตถ้าน้องๆอยากได้ face paint ลายไหนนะครับหรือว่าอยากได้รอยสัก หรือว่าอยากได้แผลเป็นแบบไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับอันนี้จะเป็น accessory ช่องใหม่นะที่เราจะทำมาให้ตัวละครเนี่ยมีของเล่นของใส่ที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับจะบอกข่าวดีสำหรับคนที่ซื้อเซตแฟกโฟไปนะครับหลังจากที่เราออกชุดแฟกโฟไปเนี่ยมีน้องๆหลายคนบอกว่าอยากให้ชุดซ่อนกระเป๋ามากๆเลยเพราะฉะนั้น patch นี้ทีมงานก็ได้ทำการซ่อนกระเป๋าชุดทั้ง4ชุดให้แล้วนะครับสามารถเลือกได้ว่าจะเปิดปิดการซ่อนกระเป๋าหรือเปล่านะครับทั้ง4ชุดเลยไม่ว่าจะเป็นชุดของ Organic นะครับ Lazy Roxy นะครับ Your Boy TJ แล้วก็ Mayarab ด้วยนะครับสามารถปิดได้หมดเลยนะครับสำหรับใครที่พลาดชุดพวกนี้ไปนะครับก็รอวนกลับมาขายนะแต่พี่บอกไม่ได้นะว่าจะกลับมาเมื่อไหร่อย่างที่เคยบอกไปนะครับว่าของบางอย่างเนี่ยก็กลับมาไวแต่ว่าของบางอย่างนี่ก็รอกันเป็นปีๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากได้อะไรนะก็พยายามซื้อไว้ตอนที่มันมาขายนะครับ ก่อนจะไปอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับก็คือเราสามารถกด ปิด ตราได้แล้วนะใครที่อยากปิดตราก็มากดตัวนี้นะแล้วกดสวมใส่นะตราก็จะหายไปนะ แต่สำหรับคนที่อยากใส่ตรานะครับตอนที่เข้าไปอยู่ในทีมเนี่ยตราตัวนี้มันจะกระพริบนะครับทำให้เราเห็น ตราสลับกับแรงของเรานะครับก็เลือกเอาว่าอยากใช้หรือว่าไม่อยากใช้อันนี้แล้วแต่อัปเดตมาให้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะครับแล้วก็ชอบอะไรไม่ชอบอะไรใน patch ใหม่ก็คอมเมนต์ไว้ได้เหมือนกันนะครับอย่าลืมกดติดตามทาง Facebook YouTube นะครับติดกระดิ่งติดดาวด้วยจะครบล้าน sub แล้วเดี๋ยวมีเพชรมาแจกนะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย